ทีแบบว่าเราก็แบบว่านะสกิปูอะคอร์สอนอะ เอามา คอร์สอน ไม่ได้สอนครับ ใครว่าผมสอนอยู่ก็เพี้ยนนะครับ ผมไม่ได้สอนเจื้อน เราเป็นเจื้อนกันเราจะมาสอนน้ำดอยเลยล่ะ เรื่องมนุษย์สอนไม่ได้อยู่แล้ว นึกออกปะ โอเคนะ เลิกสักทีเลิกสักทีนะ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 ขอร้องขอร้อง แค่นั้นเองอ่ะเนี่ย ต้องสอนตดด้วยเหรอ ใช่ปะ เออสิกิปูไปเจือนเอ้ย นะ เอาล่ะก็ใครที่ดูหน้าฟีดก็จะเห็นแล้วว่าผมทำอะไรมาบ้าง อัปเดตล่าสุดถ้าใครยังไม่รู้ก็วิ่งออกไปดูก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่จะรอไปดูหน้าฟีดไป ตัวล่าสุด อัปเดตล่าสุด ไปวิ่งไปออกวิ่งออกไปก่อนไปแล้วไปดูหน้าตัวล่าสุด ผมทำอะไร แล้ววิ่งกลับมา คุณรู้สึกไหมว่าตอนนี้ไอตัว reaction ของ ไอตัวคอร์สอนเนี่ยมันช้า โอเคนะ โอเคมา โอ้ไม่นอนดึกกันจังอ่ะ400กว่าโอเค นอนเลยเหรอ ฉลองหน่อยดิมาแล้วนะ11 พยนี้วันอาทิตย์นี้มาแล้วนะ แม่จ้านไม่ใช่แม่เจ้าครับไปดูกัน นี่ใครที่มีโอกาสได้ดูกระเด็นวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ หรือโชคร้ายไม่รู้แหละเพราะว่าไม่ได้เห็นกันนานมากเป็นเดือนแหละ ตั้งแต่ สนามคอร์สอนถูก น้ำปะเปบุ้งเข้ามา ก็เรื่องใหญ่ใจความที่เราจะหมกมุ่นกันก็คือเรื่องคอร์สอน เห็นไหม โอกาสที่จะได้เห็นกระดานคอร์สอนแบบ original แบบนี้หายากนะครับถ้าใครออกก็ไม่รู้จะว่าไงนะฮะ คอร์สอนในช่วงของฮอลโลวนฮอโล วน ถามว่าแล้วฮอลโลวนมันมาเกี่ยวอะไรกับคอร์สอน ถ้ามันจะเกี่ยวและหรือมันไม่เกี่ยวมันเป็นเรื่องของใครของใครแต่ที่แน่คอร์สอนคือภาเสียนหรือ ในรูปของการเขียนคือภาษา คอร์สอนเป็นภาเสียนฮอลวนเหมือนกันฮอลวนเป็น อะไรครับเป็นภาเสียนถ้าเป็นการเขียนก็ ฮอลวีนนะครับ วิรวีนวิรวีนวิรวีนฮอลวนนะครับ ไม่เกี่ยนหรือเกี่ยนแล้วแต่ใครแล้วแต่ใครจบนี่แค่นี้ เสร็จปุ๊บอีคอร์สอนมันไปยุ่นอะไรกับ JH คือแจนฮอน นะ รากเหง้าของคอร์สอน JH เนี่ยนะครับมันก็มาจากกลุ่มของอะไรครับ ใครได้กันบ่อย อะไร BD Pro นี่ย้อนตำนานเลยนะ BD Pro มีอะไรครับ เท้าชิช เข่าชิชชมิบดัช คัตครามยูชกัต เห็นไหม original นะ ถามว่า ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันมาจากอะไรมันมาจากเขย่ายักษ์ครับ ยักษ์มาจากอะไรผ่านนี่ มีอโศกนาฏกรรมของการผ่านเส้นทางของยักษ์ นี่ครับ นี่เห็นไหมผ่านเสื้อนะครับเสื้อไม่ใช่เชือกนะครับนี่อันนี้เป็นของ DIY จาก พ่อค้าราชบุรีแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของจาก Lazada นะครับ เพราะฉะนั้น รากเหง้าหรือกำพืชที่ผมนำมา วิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามาให้รู้ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นี่คือต้นทางของการ คอรสอนในปัจจุบันถอยหลังเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ประวัติศาสตร์ของทิชับชับทามยุชคัสก็คืองอกอครับ เห็นไหม งอกอนี้ได้รับอิทธิพลมาจากอะไรครับมาจากแอลมี่ลอ พองอกอได้มาเสร็จเป็นอะไรครับเป็น63บวก64 T 10ครับงอกอ เห็นไหม ช่วงที่ได้มาเป็นปลายปี63ต่อขึ้นต้นปี64ใช้อะไรครับใช้ TTM TT เนี่ย T10 เนี่ย TTM กี่เปอร์เซ็นต์ 10% เห็นไหมครับนี่คือ63 64พอหมดจาก63 64มันกลับกลายเป็นเผ่าพันธุ์ของยักษ์ เห็นไหมครับ เป็นยักษ์ 1.